ในระหว่างนั้นจะขึ้นจอใครก็ไม่ได้นะครับในระหว่างที่โดนปิดกั้นอยู่นี้
พวกเนี่ย
คุณจะขึ้นจอไม่ได้เลยนะครับ
ทหารเลยนะ
แต่ที่นี้
ชู้กับพระสนม
ถ้าโดนปิดนะครับขอบคุณครับสำหรับกุหลาบครับสหายแต่ถ้าเราโดนปิด ในระหว่างที่เราไม่ได้ผิดอะไรนะครับ
มีว่า
คุณต้องเข้าไปเทน คือระเบียบภาพรวมทีเนี้ย
เจ้าฟ้า
ตัวเงื่อนไขขอบคุณครับสำหรับหัวใจครับคุณพลอยครับ
ได้เข้า
พอได้เงื่อนไขมาปุ๊บเจ็ดวันเงื่อนไข สำหรับเรียนเรียนเงื่อนไข สิบเอ็ดข้อนี่เจ็ดวัน
ได้อยู่เป็น
ภาพรวมสิบสองข้อนี่เดือนหนึ่งเดือนเพราะแต่ละข้อนี่มัน
แต่ก่อน
อย่างนี้ อย่างนี้นะกระดาษถ้าเป็นกระดาษนะแต่ละข้อ
เพราะ
ผมจดเอาหัวข้อมาแล้วผมมานั่งบรรยายเองผมได้สี่ชั่วโมงสามสิบห้านาที
ซึ่งตอนนั้น
ติ๊กต็อก ส่งมาให้เลย
พระเจ้าบรมโกศ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
แยก
ขอบคุณครับคุณอานันต์ครับ
ญาติกันนะนะ
มามามาอัพเวลกันคันมือละสหาย สิบแปดแล้วใกล้แล้ว